ผมจะเอาจดหมายกับพัสดุไปส่งแทนคุณขณะที่คุณเดินทางไปร้าน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเรานะคะจะมารีวิวโต๊ะของเรานั่นเอง
ว้าวขอบใจ ต่อให้ฉันไปตอนนี้ ก็ไปถึงที่นั่นไม่ทันอยู่ดี
และเราก็ทำกระเป๋าเอง
ว่าร้านอาหารอยู่ไกลจากที่นี่มาก
อันนี้คือกระเป๋าเว้ย ดูดิ อันนี้นะคะเป็นกระเป๋าทำเอง
ผมอยากพาคุณกับพัสดุพวกนี้ไปส่งในเวลาเดียวกันได้จังเลย แต่ว่าผมทำไม่ได้
แบบนี้นะคะ
คิดออกแล้วได้เวลาขอความช่วยเหลือจากซุปเปอร์วิงแล้ว
แบบนี้นะคะ
ซูเปอร์วิงเหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนผมพวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมต้องการความช่วยเหลือเจ็ด
ในนี้ก็สามารถใส่ของได้ใส่โทรศัพท์ได้ แล้วบอกเลยนะ ไม่ให้โทรศัพท์แตกด้วยการโทรศัพท์แตกได้ด้วย
เรียกขาน
ครับราชการมีอะไรเหรอเจ็ด
นะคะ
ผมอยู่ที่เกาหลี พ่อของเฮมี่อยากให้พาไปส่งที่ร้านเพื่อทานมื้อค่ำกับครอบครัว
ได้เลยฉันจะส่งซุปเปอร์วิงส์ไปด้วย
ทราบแล้ว
นี่นะคะอันนี้ก็คือบนโต๊ะของเรานะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์เครื่องเขียน อันนี้นะคะก็คือถุงกระดาษอะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือสติกเกอร์ อันนี้ก็คือไข่มุกนะคะ ก็คือที่หนีบผมยางมัดผมอะไรแบบนี้ค่ะ
ดิซี่มาแล้ว อยากนาย ดิซี่
อันนี้ก็เป็นกำไลด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่เก็บเงินนะคะ ในนี้มีเงินอยู่ แล้วนี่ก็เป็นก้อนหิน แล้วก็ไอ้ที่สติกเกอร์นะคะ
ที่มาแล้วดิ เธอพาพ่อของเฮมี่ไปส่งที่ร้าน
กล่องเก็บหมากฝรั่งแล้วก็มีของตกแต่งค่ะนี่นะคะ
และดิฉันเอาพัสดุไปส่ง
ส่วนตรงนี้ก็คือที่วางกระเป๋าของเรา
ไม่มีปัญหา ถึงในเร็วๆนี้
โต๊ะเราก็เป็นลายคิตตี้นะคะ
ที่เวลาเข็มขัดที่นั่นนางเอง
เอ่อตรงนี้นะคะก็จะมีกาวมีเมจิกดินสอ ลิปควิดยางลบแล้วก็นี่
ได้เวลาไปส่งของ
อันนี้ก็จะเป็นการ์ดซันสุกับนี่นะคะ การ์ดซันสุกับซันสุนั่นเอง อันนี้ก็เป็นนี่ค่ะ กระดาษอะไรไม่รู้
ส่งแล้วนะคะ
นี่อันนี้ก็เป็นถุงอะไรแบบนี้นะคะ
เขาไม่ใช่เจน
พิเศษไปเลย
กล่องอันนี้นะคะสามารถทำเองได้นะคะ